สวัสดีครับท่านผู้ชมอ่าวันนี้นะครับผมก็จะมา สอนนะครับสมัคร บัญชี True Money Wallet นะครับหรือเปิดบัญชี True Money Wallet นะสำหรับบางคนเนี่ย ที่ ไม่มีแอป เอ่อ True Money Wallet นะครับเราจะสมัคร True Money Wallet เนี่ยมันสมัครยังไงนะครับวิธีสมัครนะครับอ่ะสำหรับบางคนเนี่ยนะครับเด็กสมัครได้ไหมสมัครได้ครับน้องๆหนูๆก็สมัครได้ เช่นกันนะครับหรือนักเรียนนักศึกษาก็สมัครได้นะครับสำหรับบางคนที่เปิดบัญชีธนาคารไม่ได้ลองมาสมัครกระเป๋า อิเล็กทรอนิกส์หรือกระเป๋า Wallet แทนเนาะอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับ เอาแบบขั้นตอนเร็วๆเลยนะครับมาเรามาดูกันเลยนะครับอันนี้ผมอัดไว้แล้วนะ อ่ะ แต่ตอนเราจะสมัครนะครับเราต้อง มีนะครับ บัตรประชาชนนะครับก็คืออันนี้เลย ก็ต้องมีบัตรประชาชนด้วยนะครับอ่ะ ก็คือเรามาดูกันเลยครับ อ่ะไป นะครับผมก็อัดวิดีโอมาเรียบร้อยเดี๋ยวผมเอา วิดีโอขึ้นก่อนนะครับ อ่ะ พอมาเสร็จให้กดที่เริ่มใช้งานนะครับอ่ะกดที่เริ่มใช้งานจากนั้นเราก็ใส่เบอร์มือถือนะของใครของมันนะครับอย่าใส่เบอร์ผิดนะอ่า กดที่ถัดไปครับ จากนั้นมันจะมีรหัส ยืนยันมานะครับรหัสยืนยันมาที่เบอร์มือถือของเราเนาะอ่ะ เราก็ใส่เข้าไปครับกดที่ยืนยันรหัส โอ ที พี ครับ เขาจะบอกว่าให้เราเนี่ยทำการสแกนบัตรนะครับอ่ะ ต้องมีแสงสว่างเพียงพอนะครับ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้ครับอ่า นี่ครับ อ่ะสแกนผ่านไหม นะครับ ต้องรอดูนิดนึงนะว่าสแกนผ่านหรือเปล่านะครับต้องดูรอดูนิดนึงนะ อ่ะ โอเคพอมาขั้นตอนหน้านี้เสร็จนะครับเขาจะให้เราสแกนหลังบัตรนะครับ เราก็ทำการสแกนหลังบัตรครับอ่า ให้มันอยู่ตรงกรอบนะครับ โอเคจากนั้นเขาจะให้เราทำการใส่ เอ่อชื่อนะครับก็จะใส่ให้ให้เราใส่ชื่อนะครับหรือ ใส่รหัสหลังบัตรเนี่ยนะครับมันจะขึ้นมาแบบนี้ครับ จากนั้นเราก็ทำการเริ่มสแกนใบหน้าครับนี่ เริ่มสแกนใบหน้าครับ โอเค ผ่านเรียบร้อยครับจากนั้นเขาจะให้เราใส่ชื่ออีเมลนะครับเราก็ใส่ชื่ออีเมลเข้าไปครับอ่า ชื่ออีเมลของเรานะครับแล้วก็ทำการใส่รหัสผ่านนะครับอ่ารหัสผ่านต้องมีตัวใหญ่แล้วก็พิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับอ่า ก็เป็นตัวภาษาอังกฤษนะครับตัวพิมพ์ตัวละใหญ่นะครับก็ ต้องใส่นะครับตัวเล็กตัวใหญ่นะครับผมอ่า โอเค จากนั้นเขาจะให้เราทำการตั้งรหัสผ่านนะครับ ตั้งรหัสพินนะครับ เขาเข้าแอป True Money Wallet นะครับ เราก็ตั้งรหัสพินซ้ำสองครั้งนะครับ อ่า โอเค ข้อมูลไม่ถูกต้องเหรอ อ่า เดี๋ยวเข้าใหม่นะครับ โอเค โอเค จากนั้นเขาจะให้เราทำการตั้งรหัสแปดหลักนะครับ แล้วก็ตั้งภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ตัวใหญ่นะครับ ก็คือมันจะเป็นประมาณนี้ครับ จากนั้นมันจะมีรหัส โอ ที พี มานะครับ เราก็ทำการกรอกเข้าไปเนาะ เขาจะกรอกเองอัตโนมัติอ่ะ ออกกรอกเองอัตโนมัตินั่นแหละนะครับ กดที่ยืนยันรหัส โอ ที พี ครับ อันนี้สำหรับแอปที่ผมเด้งออกเนาะ จากนั้นเราก็ตั้งรหัสพินครับ อ่า ตั้งรหัสพินอีกรอบนะครับ อ่า เปิดใช้งานสแกนลายนิ้วมือไหม อันนี้ผมเปิดนะครับ อ่า โอเค เขาจะให้เราทำการเลือกอาชีพเนาะ แล้วก็สถานที่ทำงานนะครับ เลือกจังหวัดนะครับ อ่า โอเค กดที่ถัดไปครับ โอเค เขาจะให้เราทำการตั้งค่าความเป็นส่วนตัวนี้ครับ ว่าได้เริ่มต้นใช้งาน True Money ชื่อนี้แล้วนะครับ ก็คือนี่ครับ ได้บัญชีมานะครับ อ่า ลองเข้าดิ โอเค นี่ครับ ยอดเงินเป็นศูนย์บาทนะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับ สำหรับการเปิดบัญชี True Money Wallet แบบใหม่นะครับ แล้วก็การสมัครบัญชี True Money นะครับ True Money ไว้ทำอะไร เอาไว้รับเงินที่คนโอนเข้ามานะครับ หรือเอาไปซื้อของที่เซเว่นนะครับ โอเค ถ้าเป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ